วันนี้ สามของเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอันนี้ก็ <coughs> ผ่านเข้ามา มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะชีวิตที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ <coughs> ช่วงนี้อากาศหนาว นะบางครั้งก็ แต่พอดีที่วัดอากาศจะเย็นนะ ก็จะมีโอกาสได้ติดเชื้อหวัดได้ดี ก็ว่ากันไป เพราะสถานีแห่งชีวิตมีอยู่ห้าสถานีนะ มีบุกี้อยู่แปดบุกี้นะ หรือที่เรียกว่ามีห้องอยู่แปดห้อง <coughs> ไม่มีใครที่จะหนีพ้น ในเรื่องของสิ่งที่มีการเกิดแล้ว แล้วก็มีความแก่แล้วมีความเจ็บแล้วมีความตายแล้ว ลงพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ สิ่งทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือ พุทธพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สาม หน้าที่ยี่สิบหก พูดถึงความรู้สึก ที่ถึง กับต้องออกบวชนะ <coughs> อันถ้าเราไม่มีความรู้สึกอันนั้นเราก็จะไม่ออกนะ <coughs> เพราะว่า เราก็ยังมีความสุขว่ามันยังดีอยู่นะแต่เมื่อมองเห็นท่องแท้แล้วก็ไม่เอานะ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ตนเองมีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็มุก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดานั่นเอง <coughs> ตนเองมีความแก่อยู่แล้วเป็นธรรมดา ก็ยังหลงมัวเมาแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว <coughs> ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บไข้ เป็นธรรมดา อยู่นั่นเอง ตนเองมีความตายเป็นธรรมดา ก็ยังหลงแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อยู่นั่นเอง ตนเองมีความโศกเป็นธรรมดาก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง <coughs> ตนเองนะ มีความเศร้าหมอง นะ โดยรอบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังหลงมัวเมาแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีกนะ อันนี้คือ ห้าสถานี นะ เพราะว่า ทุกคนแล้วแต่ใครจะเดินไป ถึงก่อนถึงหลังในที่สุด ก็ไปถึงนะ เมื่อวานก็ไปงานศพ ศพคุณแม่คุณยายสมหมาย นะก็อยู่ที่บ้านเกาะบึง อายุเจ็ดสิบกว่าปี แต่ชานชาลาทั้งห้าชานชาลาแล้วก็แปดแปดโบกี้นี้เป็นของมีอยู่บนโลกนี้นะ คนทั้งหลายที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง เราจึงหลงสยบมัวเมาอยู่กับสิ่งนั้น นะโบกี้แปดโบกี้ก็คือมีสุขบ้างมีทุกข์บ้าง มี นินทาบ้างมีสรรเสริญบ้าง มีลาภบ้างเสื่อมลาภบ้างนะ แล้วก็ มันของเดี๋ยวนี้มันสลับกันอยู่ตรงนี้นะอันมีแปดหัวข้อ มียศแล้วก็เสื่อมยศซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ว่าเราจะเดินชานชลานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปตกอยู่โบกี้ไหนเราก็ต้องได้รับผล ได้ภาษาอันเผ็ดร้อนดีบ้างสุขบ้าง หรือเฉยๆบ้างหรือทนไม่ได้บ้างนะ มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็บนโลกใบนี้มันก็ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ถาวรเพราะว่า พระองค์ทรงตรัสว่า มันมีความเกิดเป็นธรรมดาแล้วเราก็ไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ จะทำยังไงให้ล่วงพ้น เพราะว่าเราไม่รู้ความจริงเนี่ยเราไม่รู้ในอริยสัจสี่ เมื่อเราไม่รู้จักอริยสัจสี่เราก็จึงแสวงหา พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีความเกิดมีความเศร้าหมอง รอบด้านมีความเศร้าหมองรอบด้านเป็นที่สุดโดยธรรมดาพระองค์ก็อธิบาย ภิกษุทั้งหลายบุตรและภรรยามีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ทาสหญิงทาสชายมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา แพะแกะ มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ไก่สุกรมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ช้างโคม้าลามีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา เงินและทองเป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา สิ่งที่มนุษย์ เข้าไปเทิดทูน เอาไว้ เหล่านี้แล ที่ชื่อว่าสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมอง โดยรอบด้านเป็นธรรมดาซึ่งบุคคลในโลกพากันจมติดอยู่พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ในสิ่งเหล่านี้ จึงทำให้ตน ทั้งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา นะ ไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้นะ มีความเกิดความเศร้าหมองโดยรอบเป็นธรรมดา อยู่แล้วยังหลงมัวแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอีก ที่ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา อยู่อีกภิกษุทั้งหลายความเกิดอันนี้ เกิดได้เกิดขึ้นที่ ได้เกิดขึ้น แก่เราว่า ทำไมหนอเราจึงมีความเกิด ความเศร้าก็เศร้าหมองโดยรอบด้าน เป็นธรรมดาอยู่แล้วเอง จะต้องไม่ มัวแสวงหาสิ่งที่มีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่อีก ฉะไหนหนอ เราผู้เกิดแล้วเราผู้เกิดมีความเศร้าโศกโดยรอบด้าน เป็นธรรมอยู่ เอง แล้วครั้นได้รู้ นะซึ่งโทษอันต่ำทรามของการ ของการมีความเกิดความเศร้าหมองรอบด้านของ สมองรอบด้านเป็นธรรมดานี้แล้ว เราพึงแสวงหาพระนิพพาน อันไม่มีความเกิดอันเป็นธรรมที่เกษมจากเครื่องร้อยรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเถิด ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นโดยรอบ เรานั้นโดยสมัยอื่นอีกยังเป็นหนุ่มเที่ยว เกศายังดำจัดบริบูรณ์ด้วย ความหนุ่ม ที่กำลังกำลังเจริญยังอยู่ในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนา ด้วยเรากำลังพาไปร้องไห้ด้วยน้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผม และหนวด ของผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด ออกจากเรือนบวชแล้วเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนนะ สมเด็จพ่อสมเด็จแม่ร้องนะ พระราชวาชะในโลกนี้ในครั้งแต่ก่อนการตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ความคิด นี้เกิดขึ้นแก่เราว่าฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลีส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติ พรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่เขาขัดดีแล้ว โดยง่ายนั้นไม่ได้ ถ้าฉะนั้นเรา พึงปลงผมและหนวด กองผ้าย้อมด้วยน้ำฝาดออกบวชจากเรือน ออกจากเรือนบวชเป็น ผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเถิดดังนี้นะ อันนี้ก็คือ สมัยที่พระพุทธเจ้า เสด็จออกไปใหม่ๆ โอ้คนร้องไห้นะ สมเด็จพ่อ ก็ร้องไห้แม่ก็ร้องไห้นะ แต่พระองค์ก็ทรงเห็นว่า ทำไงจะไม่ให้คนเหล่านี้มาตามอีกก็เลยทรงตัดพระเกศา เมื่อตัดพระเกศาแล้วก็ถือว่าเป็นเพศนักบวชอย่างเงี้ย <coughs> ก็เพราะท่านเห็นสิ่งที่มันมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากของรักของขอบใจอย่างนี้อย่างเงี้ย อันนี้สถานีห้าสถานี ใครจะอยู่สถานีไหนก็แล้วแต่ <laughs> แต่อาตมาอยู่แล้วอยู่สถานีความเจ็บนะ ความแก่ก็มีความเจ็บก็มีนะ <coughs> มันปวดเบ้าตาโยมมันปวดเบ้าตามีไข้ขึ้นสลับบ้างบางครั้งก็มีไข้บางครั้งก็ไม่มีไข้ แล้วก็ดูกันไป แต่ว่าเรี่ยวแรงมันก็ไม่ค่อยมีมันมึนหัวเพราะว่าฉันยา มันก็เป็นธรรมดา ปีหนึ่งก็จะเจอครั้งหนึ่งแต่ปีนี้เจอเร็วขึ้นนะ <laughs> เจอเร็วขึ้นทุกปีก็จะออกเจอก็ หลังๆไปอีกหลายเดือนนะ แต่ก็ไม่เป็นไร หายมันก็หายไม่หายก็ตายมันก็มีเท่านี้นะ ชีวิตเราทุกคนเกิดมา ญาติโยมทั้งหลายพิจารณาให้เข้าใจ เมื่อพิจารณาได้อย่างนี้แล้ว โบกี้ทั้งแปดโบกี้เมื่อเราตกไปอยู่ไม่ว่าจะเป็น <coughs> สุขทุกข์หรือ นินทาสรรเสริญ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ แปดสถานแปดโบกี้เราไปตกอยู่โบกี้ไหนก็ทุกข์ไปตามเรื่องนั้นแต่ถ้าเรามีธรรมะ เราก็เห็นอ๋ออันนี้มันเป็นโลกธรรม มันจะไม่เกิดขึ้นกับเราต่อไปให้นานกว่านี้ดอกเดี๋ยวเราก็จะหาโอกาสออกจากสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันเขานินทาเรา เราก็ไม่นินทาเขาตอบ มันจบนะ <laughs> อย่าไปนินทาเขาทางเฟซอีกนะ อาตมาเห็นคนบางคน มาระบายทางเฟซนะ เป็นพระก็มีมาระบายทางเฟซอาตมาก็บล็อกหมดเลย <laughs> ที่นี่ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์เป็นที่ศึกษาธรรมะนะ บน เฟซบุ๊ก นี่มันเป็นเส้นลายวิทยาศาสตร์ ถ้าหากว่าทำสิ่งใดที่เป็น โทษเป็นอกุศลแล้วเขาก็ ติดตามรอยอย่างนี้ไปได้ แต่ถ้าเราศึกษาธรรมะ พูดถึงเรื่องแต่ธรรมะเข้าใจธรรมะธรรมะมันไม่ได้เป็นของใครโยม ธรรมะนี่มันเป็นเรื่องของชีวิตที่เราจะต้องอยู่ กับชานชราทั้งห้าเนี่ย นะมีความเกิดความแก่ความเจ็บ นะความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเราต้องอยู่ให้ได้นะ ทำยังไงล่ะคนบางคนโยมคนแก่นี่ไม่ได้ตายง่ายนะโยม คนเจ็ดสิบแปดสิบปีนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ นะบางทีหยอดเป็นเดือน จนไม่มีแรงละถึงค่อยหมดไปทีละน้อยละน้อยอย่างนี้ก็มี หรือบางคนก็ไม่มีอะไรมากอยากจะตายก็หลับไปเลย <laughs> อย่างนี้ก็มีนะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้โยม <coughs> ไปเศร้าโศกไปเสียใจกับสิ่งอะไรอะไรทั้งหลายมันก็เป็นอย่างนี้นะ เพราะบนโลกใบนี้มีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ แล้วเมื่อเมื่อมีความเจ็บไข้ก็ดูแลกันไป ฉันยา แล้วมันไม่หายจริงๆก็ไปหาหมอผู้ที่เชี่ยวชาญ หาหมอผู้ที่เชี่ยวชาญนะ อีกนะ แต่ว่าที่อาตมาเป็นมันน่าจะเป็นหวัดอะไรไม่ทราบมันเส้นผมมันเจ็บแล้วก็ปวดที่เบ้าตา แล้วก็มึนที่ท้ายทอยนะ <coughs> กล้ามเนื้อนี่จะแข็งเก่งนะ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นเยอะละซึ่งมันจะ วันก่อนนู้นนั่นค่อนข้างจะหนักแล้วก็ไอทั้งคืนนะแต่มาถึงวันนี้ก็ดีละดีขึ้นเยอะมีเหลือแต่ เสียงอาจจะหายไป แต่ความเจ็บไข้ก็เอาผงแปะ ไข้ก็ลดลงอยู่นะ หนาวนะอาบน้ำไม่ได้อาบแล้วสั่น <laughs> ก็เลยเมื่อวานไม่ได้อาบน้ำวันก่อนอาบสั่นอยู่นานนะ แสดงว่ามันมีโทษต่อต่อ พิษของไข้นะ ก็ฉันยานั่นแหละไม่มีอะไรหรอกญาติโยมก็ไม่ต้องเป็นห่วง ก็ขออนุโมทนากับโยมที่ให้พรนะ ก็ให้หายเร็วๆหายไวๆ นะคุณโยมสมใจโยมไม่ผ่านนะโยมเป็นประภา นะโยมไม่ผ่านในแก้วอยู่กำแพงเพชรนะ คงจะหมอกเต็มแล้วด้านนู้นนะ ส่วนชลบุรี ชลบุรีนี่ไม่ค่อยแน่นอนนะบางทีก็ยังมีฝนอยู่นะ แต่เคยไปอยู่ที่เกาะสีชังไม่เคยมีหนาวมีแต่เย็นเย็น เคยไปอยู่ถ้ำยายปิกนะไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อ มานพเป็นเจ้าอาวาสนะไปอยู่ที่นั่นเก้าเดือนนะ เอาไปปฏิบัติธรรมฉันแล้วก็ไปเดินโยกมแล้วก็ไปนั่ง ก็ดีอยู่ดีไม่มีภาระอะไรนะ ไอ้ข้อดีที่นั่นก็ อากาศมันมันไม่สวิงเหมือนเราออกมาข้างนอกแล้วข้างนอกนี่มันจะมีหนาวมีร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าที่เกาะสีชังมันเป็นแหล่ง ขนแร่ธาตุนะขน ดิน อะไรนะไอ้ถ่านถ่านดำ เวลาเขาถ่ายลงจากเรือเข้าไปอีกเรือหนึ่งมันก็จะฟุ้งนะ มันก็ว่ากันไป จะทำยังไงได้โลกมันเป็นไปอย่างนี้และอย่างที่เกาะสีชังมันมีน้ำลึก น้ำมันลึกเยอะรถเรือใหญ่สามารถลงไปได้นะ อันนี้ก็ว่าไปนะ แต่มาถึงหน้าวันนี้แล้วใครจะชวนไปไหนก็คิดก่อน แต่ก่อนนี้ชอบเที่ยว ไปแล้วก็ชวนไปเหนือก็ไปไปอีสานก็ไปไปใต้ก็ไป ใต้สูงสุดไปถึงพัทลุงไปถึงสงขลาถึงหาดใหญ่นะ นะทาง ทางเหนือก็คุณนู่นแหละดอย สยามนู่นแหละ สุดสุดแดนเลยนะ ทางภาคกลางก็ไปนู่นแหละนครสวรรค์ ไปถึงปทุมธานีไปถึง ดำเนินสะดวกราชบุรีเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ย แต่อาตมาไปอยู่แต่ละจุดนะโยม อย่างดำเนินสะดวกเนี่ยมาไปอยู่เก้าปีนะ ไปอยู่เป็นครูสอนบาลีอยู่ที่วัดโชติทายการาม อาตมาทนสอนบาลีที่นั่นแล้วก็เปิดโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วย เดี๋ยวนี้พระครูปลัดประชุมหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอนะพระมหาประกอบก็เป็นผู้ดำเนินการเป็นโรงเรียนใหญ่เลยที่นั่นนะ ทีนี้ก็เคยไปอยู่แล้วก็เคยได้ไปทำนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ผ่านมาแล้วนะมันก็อยู่ในห้วงวังวนอย่างนี้ แล้วก็มาทางภาคเหนือที่ได้มาอยู่วัดป่าหนองไข่นกนี่ก็เพราะได้ไปอยู่ปริวาสที่ถ้ำผาจม ไปอยู่ถ้ำดอยกิติอยู่ถ้ำผาจมนะ อยู่ถ้ำดอยกิติอยู่สองเดือนนะ ไปอยู่ถ้ำผาจมครึ่งเดือนนะ ก็ได้เจอ สหายธรรมสมัยนั้นคือ ปู่ประดิษฐ์นะประดิษฐ์สู่บุญเพิ่นก็ไปอยู่ปริวาสนะ มันก็เลยชวนให้อาตมามาอยู่ที่วัดหนองไข่นก ชวนหนึ่งปีอาตมาก็ยังเฉยๆอยู่ เพราะก็คิดว่ายังไม่ใช่ภาระยังไม่อยากเป็นภาระ แต่ในที่สุดท่านก็ไปรับมาแล้วก็ได้มาแล้วก็มาอยู่จนถึงทุกวันนี้ สิบสามปีสิบสี่ปีมาแล้วนะ <coughs> ก็ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้ค่อนข้างเย็น นะต้นยางหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าต้นนะที่ปลูกก็ขึ้นไปประมาณสิบเมตรแล้วบางต้นนะ <coughs> ก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมวันนี้คงไม่พูดอะไรมาก <laughs> เพราะน้ำเสียงก็บอกนะ แล้วก็รู้สึกมันก็ <coughs> ไม่ค่อยมีอะไรที่จะคิดได้ดีเพราะว่ามันมึนมึนที่หัว แล้วที่หูก็จะมีเสียงจิ้งหรีดมาร้องจี๊ดจี๊ดจี๊ด <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของโลกนะ เมื่อกล่าวถึงโลกเบียดเบียนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันเมื่อเราถึงวาระอย่างนี้ก็เอาดีเหมือนกันได้พักผ่อน เนี่ยได้ไปไหน ไปดูก็งานเฉพาะจำเป็นจำเป็นนะ ได้พักผ่อนนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมามีทั้งหมดสิบสองท่านด้วยกันนะ นี่ประเสริฐใจแวว คุณเพ็ญปากา คุณสมใจดวงจันทร์ประเสริฐ <coughs> แล้วก็มีใครอีกล่ะ มีหลายท่านด้วยกันนะมีหมอ โยมผ่านในแก้วนะ โยมผ่านในแก้วสำรองพันธเสน นะบ้านสวนตะละนะก็ขึ้นมาได้รับชมคุณหมอออนนะ คงจะหนาวแล้วมั้งคุณหมอทางนู้นนะ ทางขอนแก่นก็อากาศดีนะเคยไปอยู่ที่ ขอนแก่นเคยไปทำงานแล้วก็เคย ไปอยู่ที่วัดธรรมยุทธ์วัดวัดศรีจันทร์หรืออะไรนะเคยไปอยู่ที่นั่น เกือบครึ่งเดือนเหมือนกันนะ <coughs> อันนี้ก็เรียกว่าการเที่ยว <laughs> แต่มาเดี๋ยวนี้ใครมาชวนไปเที่ยวหยุดแล้วนะ อายุหกสิบหกปีแล้วโยมก็ หาโอกาสอยู่กับพื้นที่แล้วก็อย่างเชื้อโรคเดี๋ยวนี้ก็ มันก็พัฒนาไปหลายสายพันธุ์นะ ก็ขอโมทนาขอท่านทั้งหลาย พรที่ให้มาก็ขอให้ท่านจงเป็นผู้เจริญ ด้วยอายุวนะสุขภละนะ ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร